ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
และที่สำคัญเราจะสวัสดีธรรมดาไม่ได้ครับอา
เราต้องสวัสดี
สวัสดีปี
ปี
ปีใหม่
ใหม่คร
ใหม่ครับ
ครับ
ับ
ก็ปีใหม่นี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ขอ อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาลให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขสวัสดี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น โรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ขอให้มันลายหายไป จิตใจที่ขุ่นมัวมัวหมองก็ขอให้มันจบสิ้นกันที มีแต่ความสดใส จงจำไว้ในใจจำไว้ในจิตอย่างเดียวว่า จิตนี้ยิ่งใหญ่นัก ความสุขก็เกิดในจิตนี้โดยเราทำเอง ความทุกข์ก็เกิดในจิตนี้โดยเราทำเอง อาจมีบางคนพูดว่าฉันไม่ได้ทำคนอื่นทำให้ฉันทุกข์ ถ้าใจท่านไม่รับท่านก็ไม่ทุกข์ แล้วสุขก็เหมือนกัน ต่อให้เขาทำให้เป็นสุขขนาดไหน ถ้าท่านไม่รับก็ไม่สุข เพราะฉะนั้นจริงๆเราทำเองทั้งสิ้น จงทำสิ่งที่ดีมีคุณค่ามีประโยชน์กับตัวเอง จงให้เป็นปีดีที่สุด ดีที่สุดสำหรับท่านครับ นี่คือคำอวยพรจากผมนะครับ ครับ ขอเชิญคุณอ๊อครับ
Ladies and gentlemen
ภาษาไทยก็ได้ครับ
เอาภาษาไทยนะครับ
ครับ
ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับครัวคุณต๋อยมาโดยตลอดแล้วก็ให้โอกาสครัวคุณต๋อยมาโดยตลอดมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมว่าสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะหนักหนาสาหัสกันเหลือเกินในช่วงปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้เป็นปีใหม่เราเริ่มต้นใหม่แล้วก็จับมือเริ่มใหม่ไปพร้อมกันครับเราจะโต้คลื่นขึ้นไปบนเรือลำนี้ไปด้วยกันแล้วก็โต้คลื่นปัญหาเล็กปัญหาน้อยปัญหาใหญ่ไปด้วยกันแต่ไปข้างหน้าไปด้วยกันแล้วเราจะจับมือกันไปขอให้มีความสุขสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม ก็ครับ
ก็ขอบคุณนะครับทุกความรักความเมตตาที่เป็นแฟนรายการครัวคุณต๋อยนะครับผมมอบให้กับ เราทั้ง3คนรวมถึงทีมงานทุกๆคนนะครับ
ครับ
มีอยู่อย่างหนึ่งที่หนูจำคำพูดของอาหลายปีแล้วอาเคยบอกหนูครับว่า คนเราเนี่ยบางทีบางคนเขาชอบพูดว่าเวลาโตขึ้นไปแล้วเปลี่ยนยากนิสัยเปลี่ยนยากแล้ววิธีคิดเปลี่ยนยากแล้ว ถ้าสมมุติว่า คุณยังใช้ชีวิตวันนี้ แบบเมื่อวาน แล้วยังใช้ชีวิตพรุ่งนี้แบบวันนี้ต่อให้คุณมีอายุ80ปีเท่ากับว่าคุณใช้ชีวิตเพียงแค่วันเดียว เพราะฉะนั้นกล้าเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนในเมื่อชีวิตเก่ามันไม่ดีเปลี่ยนวิธีคิดและทำชีวิตใหม่ให้ดีขึ้นหลายคนมักจะพูดว่าจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดสำหรับหนูหนูจะไม่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
มีความสุขมากๆนะครับความสุขจริงๆจะมีแด่ท่านนะครับ
ครับ
มีแด่ท่ เลยนะครับ แล้ววันนี้พอมันเป็นปีใหม่ขึ้นมาอย่างนี้ เราก็ขอบคุณบอลลูนคลับไปแล้วนะฮะว่าบอลลูนคลับนี่
ครับ
ทุกปีนะ
ทำความงามให้กับเรา
น่ารัก
สวยสวย
ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆก็แล้วก็งามจริงๆ ปีใหม่ก็มีสิ่งงามๆมาเสนอท่านผู้ชม แต่อันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นอาหารมงคลสำหรับปีใหม่ในแต่ละประเทศนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างคุณอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ของ
คือ
ครับ
เวลาหนูไปญี่ปุ่นก็มีนะ
อาหารมงคลครับ
มี
อาหารมงคลแบบวันปีใหม่ปุ๊บก็จะมีนู่นมีนี่มีแบบมีเต้าหู้มี
ใช่ครับ
คือในประเทศต่างๆก็ได้กินพวกขนมท้องถิ่นของเขาส่วนใหญ่จะเป็นขนมนะครับของไทยเราก็มีนะฮะก็คือในเทศกาลปีใหม่จะมีอาหารมงคลที่เชื่อกันว่าหากใครได้รับประทานในวันปีใหม่แล้วเนี่ยจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองก่อครอบครัว
อะไรเงี้ยเยอะ ใช่
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆนะครับสำหรับประเทศไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเรื่อง
อันนี้เป็นอาหารไทยอาหารไทยนะ
ใช่ใช่
อาหาร
คุณผู้ชมอันหนูบอกคุณผู้ชมตรงว่าเมื่อก่อนเนี้ยหนูเคยไปญี่ปุ่นแล้วหนูก็จะรู้แต่อาหารญี่ปุ่นว่าปีใหม่ตื่นเช้ามาก็จะมีเป็นกล่องเลยมาถึงก็มีนู่นนี่นี่กิน
ใช่
หนูไม่เคยรู้เลยว่าอาหารไทยก็มี
มี
มีครับมงคลครับ
อย่างที่เรารู้จักกันง่ายๆก่อนก็คืออย่างลาบเงี้ย
ชื่อไงฮะ
อ๋อ
ลาบ
ปีใหม่กินอะไรกินล
ใช่ใช่
กินลาบกินทอง
าบ
จะได้มีโชคมีลาภ
หยิบ
ถ้าทองอะไรต้องทองที่หยิบได้ก็เลยเป็นทองหยิบ
อืม
ทองหยอดขอให้เป็น
อะไรอย่างนี้
อย่างเงี้ยที่ประเทศไทยเราก็จะกินกันในเทศกาลมงคลนะเราก็มีอาหารมงคลสำหรับปีใหม่แบบไทยๆทานกันนะทำทานเองก็ได้รับปีใหม่ไทย
ครับ เรามาเริ่มจากอันแรกนะครับดูอาหารจำพวกเส้นก่อน
อ่ะ
เริ่มต้นปีใหม่เอาอาหารจำพวกเส้นก่อนเช่นแบบ
อันนี้แทบจะเหมือนกันทั้งโลกเลยเขาชอบเส้น
เป็นเส้นๆนะครับขนมจีนหรือว่าผัดไทยนะครับเพราะมีความเชื่อว่าหากทานอาหารจำพวกเส้นเนี่ย
ใช่ ทำให้
จะทำให้อายุยืนยาว
ใช
เหมือนอ่ย่างเส้นเลยนะครับ
อ๋อ นึกว่าแบบว่าพอทานอาหารเส้นแล้วเราจะไม่ได้เป็นเด็กมีเส้นอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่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 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้อายุยืนยาวเขาเป็นความเชื่อแบบนี้นะ
ครับ
อืม
ครับยิ่งถ้าเป็นผัดไทยเส้นจันทร์นะจะยิ่งเพิ่มความเป็นมงคล
คนจีนก็เชื่อแบบนี้นะครับ
คนจีนก็เชื่อแบบนี้เรื่องอายุยืนยาว
ใช่ใช่ ญี่ปุ่นก็เชื่อครับใครก็เชื่อเรื่องเส้นเนี่ย
ก็ เขาจะกินผัดหมี่
อ่า
ฝั่งนู้นนะครับของคนไทยก็คืออย่างอันเนี้ยเป็นเส้นจันทร์คำว่าเส้นจันทร์เนี่ยครับเพราะว่าผลจันทร์เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นหอม
ครับผม
ชวนหลงไหลคนสมัยก่อนจึงนิยมนำผลมาทำขนมครับแทนความหมายว่ามีเสน่ห์ชวนหลงไหลเมื่อคุณนำมาใช้เรียกเส้นจันทร์จึงทำให้มีความหมายในแง่ของความรักความหลงไหลนั่นเองครับ
ครับ
นี่
ตอนนี้ผัดก็ต้องเป็น
ผัดถั่วงอกครับ
ครับ
ผัดถั่วงอกเมนูนี้เป็นมงคลตามชื่อเขาเลยนะ
คือ
ถั่วงอกครับ
งอกไงงอก
เพราะให้ความหมายในเรื่องของการเจริญรุ่งเรืองงอกงามความก้าวหน้านะครับงอกเงยทั้งในหน้าที่การงานและด้านการค้าขาย ที่สำคัญครับนี่เป็นเมนูที่ยังหาง่ายนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากคุณผู้ชมครับ
อันต่อไปเนี่ยรู้สึกจะ
เดี๋ยว
ทั่วโลก
ไทยจีนญี่ปุ่นได้หมดเลย
หมดเลยเหรอครับอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
มันคือ
เดี๋ยวแล้วขอถั่วงอกนิดนึงนะ
ต่อถั่วงอก
ถั่วงอกนี่พอกินแล้วมันจะงอกเงยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
นี่ไงหนูว่าหนูกินผิดแล้วล่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
นี่งอกทุกปีเลยอ่ะ
ทำไมอ๋อนี่
นี่งอกไม่หยุดเลยอ่ะ
ไอ้ ไม่เป็นไรปีนี้ไม่เป็นไรนี่กินถั่วงอก
โอเค
กินถั่วงอกกินถั่วงอก
ต่อไปนี้ที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้คือเต้าหู้ครับ
เต้าหู้ครับเต้าหู้เป็นอาหารที่สื่อถึงความสุขตามความเชื่อของชาวจีนนะครับ
สื่อ ครับ
เพราะในภาษาจีนนะครับคำว่าเต้าหู้นะครับนั้นเพี้ยนมาจากภาษาจีนกลางว่าโตฟู ซึ่งคำว่าฟูเนี่ยจะคล้องกับคำว่าซิ่งฝูที่แปลว่าความสุขครับ
ใช่
จึงมักนำเต้าหู้เนี่ยครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบของอาหาร เข้ากับทุกเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดแกงจืด เพราะคนโบราณเชื่อว่าการทานน้ำแกงร้อนๆรสชาติจืดๆทานแล้วแบบลื่นคอเนี่ยจะทำให้ชีวิตเนี่ยราบรื่นไม่มีอุปสรรค และยิ่งเป็นแกงจืดเต้าหู้สาหร่ายนะครับ ยิ่งเพิ่มความหมายดีๆขึ้นไปอีก เพราะสาหร่ายมีความหมายในเรื่องของความร่ำรวย ส่วนเต้าหู้มีความหมายในเรื่องของความสุขฟันธง
นี่ครับเขาเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าจริงๆอ่ะใจเราฮะสำคัญ
ครับ
กินอะไรก็ได้ถ้าไม่มีสิ่งที่พูดเนี่ยแต่กินให้มีสุขแล้วกันตั้งจิตเขาเรียกตั้งจิตทำในใจให้แยบคายทำในใจให้แยบยลว่าชีวิตนี้ดีหรือไม่ดีอยู่กับฉันเองพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ ใช่
ไส้กรอกหน่อไม้ครับ
ถ้าคนที่ชอบหน่อไม้คุณผู้ชมกินเข้าไปนะคุณจะรู้สึกเลยเฮ้ย Amazing เหมือนหนู
อร่อยมาก ไม่เคยกิน
เข้มข้นถึงพริก
ใช่
โอ้โห
ถึงขิง
อันเนี้ยถ้าดันกินจริงๆหนูว่าทำขายได้ทั่วประเทศ
นี่
เพราะของดีและอร่อย
ครัวคุณต๋อย